สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ใบ <laughs> ใบลานรีสอร์ทนะคะ ตามไปเลยค่ะ สวยมาก ใบลานรีสอร์ทอยู่ที่จังหวัดตราดนะคะ ด้านนี้เลยค่ะ อย่างสวยเลย ตามมา คู่นั้นกับอีจา อยู่ที่เกาะช้างนะคะ เกาะช้างอยู่ที่ใบตาลรีสอร์ท ไม่ใช่ใบบุญรีสอร์ทนะ ใบตาลบีชรีสอร์ทค่ะ อันนี้เลยค่ะ